อาบน้ำยังไม่ทันเสร็จ ไฟดับแปรงฟันอยู่ <laughs> โอ้ย ดีนะมีน้ำในถังโอ้ยไม่งั้นตายหา อืม เดี๋ยวบ้านดิฉันเห็นไหมได้ยินเสียง ได้ยินเสียงนกไหม ฟังสิฟังสิ เออ อ่าเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหม ทำยังไงแฟนชอบซื้ออะไรเนี่ย คืออะไร ที่จันร้อนไหมไฟดับอยู่ค่ะเนี่ยไฟมันดับ ก็ต้องมานั่งพัด นี่เห็นไหม เย็นๆเนี่ยมานั่งฟังเสียงนกเดียว มานั่งฟังเสียงนกค่ะ อืม โทรหนึ่งหนึ่งสองเก้าเลยเดี๋ยวให้ลูกน้องโทรค่ะ ดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อไอพวกที่มันเป็นพวกเลี่ยหู้นะคะขออนุญาตขออนุญาตบล็อกให้มันกลับไปหาแม่มันก่อนนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะคะ ไหนวะ เห็นมันอยู่นะคะไอ้เปรตเมื่อกี้เนี่ยนี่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  นะจ๊ะเลี่ยหู้มาก็นี่บล็อกไป เราจะเอาเราอากาศร้อนเราจะมาเสียสุขภาพจิตกับคนเหี้ยๆพวกนี้ไม่ได้นะคะเราต้องเก็บสุขภาพจิตของเราไว้ไว้ขายทุเรียน <laughs> นะคะวันนี้ไม่อยากด่าตั้งแต่ตอนเที่ยงๆนะคะเรียกฮู้มาก็บล็อกนะคะ <laughs> นะคะ ขอแบบใจเย็นๆลมเย็นๆนะคะอืม ขำมาก จะมายั่วให้ดิฉันด่าตลอดเวลาไม่ได้หรอกอืม รูปไหนคะรูปด้านหลัง อะไรเนี่ย รูปด้านหลังแม่สะสมมาจากไหนไม่ได้สะสมเลยลูกศิษย์ถวายลูกศิษย์ถวายที่ว่าลูกศิษย์ให้มาพระท่านให้มา ท่านมหาทองสุขเป็นลูกศิษย์นะเปรียญเก้านาคหลวงเหมือนกัน เป็นรุ่นน้องแหละดิฉันสอนดิฉันสอนเขาตั้งแต่สมัยดิฉันยังเป็นเณรเลยดิฉันสอนหนังสือตั้งแต่เป็นเณรนะจบเปรียญสี่อ่ะอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องสอนรุ่นน้องก็สอนสอนมาเขาก็เก่งนะ เขาก็เก่งเขาก็สอบได้สอบไล่ๆกันมาเขาไม่เคยตกเขาตกปีเดียวเขาตกประโยคเก้าปีหนึ่ง แต่ว่าอายุเขายังทันเขาก็เลยได้เป็นนาคหลวงเหมือนกัน เป็นนาคหลวงรูปที่สองของจังหวัดสุโขทัยดิฉันเป็นนาคหลวงรูปที่หนึ่ง รูปแรกในรอบสองร้อยปีนาคหลวงรูปแรกนะครับเปรียญเก้าที่เป็นสามเณรรูปแรกในรอบสองร้อยปีของจังหวัด โขทัย เออ นะคะ อืม แล้วก็ ทำบุญไงทำบุญวันเกิดวันอะไรท่านมาก็เลยท่านก็เลยเอามาให้ท่านทองสุขท่านทองสุขท่านเอามาให้ ข้างบนเป็นรูปตอนที่พระพุทธเจ้าตัดพระเมาลี ข้างบนเป็นรูปตอนเจ้าชายสิทธัตถะตัดพระเมาลีนะคะ ตัดผมที่แม่น้ำอโนมานาที ออกบวช รูปล่างรูปรูปรูปร่างเป็นรูปของการแสดงธรรม ดอกอ่าดอกบัวดอกบัวดอกบัว ดอกบัวนะคะอืม อืม สาธุจ้ามันสวยดีมันมีความหมายนะรูปรูปมันมีความหมายไง รูปมันมีความหมายไง เออมันมีความหมายมันสื่อความหมายรูปแบบมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบ มันไม่ต้องไปตอบมันค่ะดิฉันเห็นแล้วดิฉันบอกมันไปแล้วมันเป็นพวกเฟซอวตารเป็นพวกเปรตสัมภเวเปรตสัมภเวสี รูปมันมีความหมายไงก็เลยแบบเอามาไว้หน้าบ้านเวลาใครไปใครมาอย่างเงี้ยรับแขกรับแขก เมื่อวานโหนกระแสพระคุณเจ้าเป็นยังไงท่านเก่งท่านเป็นอาจารย์อยู่แล้วค่ะในมหาลัยสงฆ์ท่านเก่ง ท่านเป๊ะท่านก็ไปเรียนเก้าเหมือนกัน ท่านก็ไปเรียนเก้าเหมือนกันค่ะท่านเป๊ะ คุณแพรรี่คะถ้าจะซื้อทุเรียนต้องไปแอปฟ้านะคะเออทุกคนแล้วระวังด้วยนะตอนนี้มิจฉาชีพ มิจฉาชีพทำงาน มิจฉาชีพทำงานวิธีการทำงานของมันก็คือมันจะเอาเฟซปลอมอะ add ไปหาลูกค้าเฟซปลอมก็คือเฟซชื่อดิฉัน add ไปแล้วก็ไปหลอกขายทุเรียนหลอกลูกค้าว่าเนี่ยได้กล่องสุ่มได้ทองบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่น แล้วก็มีลูกค้าหลงเชื่อเนี่ยเมื่อเช้าก็โดนไปอีกคนนึง มันเอารูปดิฉันตอนถือทองอะไปหลอก นะคะอืมก็นั่นแหละเป็นยังไงอ่ะอืม หน้าตาผุดผ่องมากขอบคุณค่ะ สอนคุมอารมณ์หน่อยครับช่วงนี้ผมเป็นคนคุมไม่อยู่เวลาโกรธก็เหมือนกันนะคะ <laughs> ถามได้ถูกคนแล้วนะคะเพราะว่าดิฉันก็ไม่ค่อยอยากคุมอารมณ์ตัวเองเท่าไหร่เหมือนกัน <laughs> ดิฉันมันฉายาเจ๊อย่าวีนไม่รู้เหรอ มาถามคนที่ชอบวีนดิฉันจะไปตอบได้ไหมเนี่ย <laughs> คาเฟ่เปิดเมื่อไหร่ปีหน้าค่ะ ปีหน้าเนี่ยวันนี้รถรถปูนวิ่งกันสามสี่เที่ยวแล้ว เออวันนี้รถปูนวิ่งฉ่ำมากเพราะว่า เพราะว่าเทปูนเพิ่งจ่ายเงินเอ่อ งวดที่สองไปห้าแสนกว่าบาท จ่ายไปล้านจ่ายไปล้านเท่าไหร่นะล้านสี่แล้วเนี่ย จ่ายเงินไปล้านสี่แล้วกำแพงยังได้ไม่เต็มยังได้ไม่เต็ม ไอ้นี่เลย ยังได้ไม่เต็มด้านเลยเนี่ย <coughs> อืม หาเงินต่อไปนะคะตื่นเช้ามาก็เอาละ <laughs> ตื่นเช้ามาก็เอาละรายจ่ายมาแล้วติ้ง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  อืมรูปดอกบัวมีความหมายไหมมีสิคะรูปดอกบัวในในทางพุทธศาสนาเป็นเครื่องหมายของความตื่นรู้ ดอกบัวมันมีดอกบัวตูมดอกบัวบาน เราทุกคนน่ะเป็นดอกยังตอนนี้ยังเป็นดอกบัวตูมแต่ดอกบัวตูมไม่ได้แปลว่ามันจะตูมไปตลอดนะคะ ดอกบัวตูมก็คือมันรอที่จะบานเราทุกคนพร้อมที่จะเป็นดอกบัวบานได้เสมอ ถ้าแบบเราได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี เอ่อเลือกแนวทางเดินชีวิตที่ดีทุกคนสามารถแบบไปสู่ทางเจริญได้หมด นั่นคือความหมายทางพระพุทธศาสนา ชีวิตคนเราอ่ะขอให้ได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีแนะนำเราดีชักจูงเราดีอ่ะได้เพื่อนที่ดีแล้วตัวเราด้วย ตัวเราก็เลือกดีด้วยใฝ่ดีด้วยเลือกแนวทางที่ดีเป็นคนที่อ่ามีหลักมีการ มีหลักมีเกณฑ์อืม ไม่ใฝ่ต่ำ <laughs> ชีวิตก็ดีได้นะคะ จริงชีวิตนะอืม นะแต่ถ้าเราไม่ใฝ่ดีแต่ถ้าเราไม่ใฝ่ดีต่อให้มีกัลยาณมิตรที่ดีก็ไม่ช่วยนะ ตัวเราต้องใฝ่ดีด้วย ชีวิตเราก็จะดีแล้วก็จะกลายเป็นดอกบัวบาน นะ อืม ถูกจ้องต้องจ้าช่วยอธิบายเรื่องพระพุทธเจ้าจับใบไม้ให้หน่อยเอาก็พระเจ้ากำใบไม้ไง กำใบไม้มาแล้วก็สอนภิกษุว่าเนี่ยสิ่งที่สอนเนี่ยเหมือนใบไม้กำมือเดียว ไอ้สิ่งที่ไม่สอนนะมีเยอะแต่ที่ไม่สอนเพราะว่ามันไม่ใช่ทางที่จะนำไปสู่การตรัสรู้ มันไม่ใช่แนวทางของการพ้นทุกข์ท่านจึงไม่สอนและที่ไอเด็กมันอ้างว่ามันสอนสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่สอน มันพยายามจะพูดว่าไอ้สิ่งที่มันมาพูดอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอีกเยอะแยะแล้วมึงจะเอามาสอนทำไมในเมื่อพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าเขาไม่สอนเพราะมันไม่ใช่แนวทางแห่งความพ้นทุกข์ มึงมันตัวย้อนแย้ง มึงอ่ะมันตัวย้อนแย้ง อืม เออ นะแล้วมึงบอกว่ามึงพาคนปฏิบัติธรรมมึงพาคนปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้คนพ้นทุกข์ เออมึงเป็นบอกว่าเป็นผู้ถือธรรมลงมาพาคนปฏิบัติธรรมจะคนพ้นทุกข์แต่มึงอ้างว่ามึงสอนสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากใบไม้กำมือเดียว ตกลงมึงจะเอาอะไรมึงเอาสักอย่างเถอะ กูจะปวดหัวกับมึง <laughs> กูจะปวดหัวกับมึง อืมเด็กก็ไม่เท่าไหร่หรอกเด็กมันไม่เท่าไหร่หรอก เด็กมันไม่เท่าไหร่หรอก อืมพ่อแม่มันน่ะตัวดี ดิฉันไม่ว่าเด็กหรอกเด็กมันจะอ้างอะไรก็อ้างไปเถอะความรู้มันมีแค่นั้น ความรู้สึกนึกคิดมันมีแค่นั้นเด็กมันไม่มีปัญหาหรอกแต่อีคนที่อยู่รอบตัวเด็กนั่นแหละตัวดี จะเอาให้มันกลายเป็นเทพให้ได้ จะเอาให้มันกลายเป็นผู้วิเศษจะได้ให้ได้จะเอาให้สิ่งที่มันพูดถูกต้องให้ได้มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้แหละ อืม ผู้ใหญ่ตัวดี อีพวกนี้ต้องจับมานั่งเคกะโหลกอืม แถอันนึงไม่ได้ก็ไปอีกอันนึงพอแถเรื่องอาเนนชะสมาธิไม่ได้ไปเรื่องใบไม้กำมือเดียวอีกแล้ว เออมันไปของมันเรื่อยแหละมันไปได้มันเป็นปลาไหล มึงไม่ได้เกิดมาเป็นพญานาคค่ะมึงเกิดมาเป็นปลาไหลอีดอก ลื่นไปเชีย <laughs> มึงไม่ได้เกิดมาเป็นพญานาคค่ะกูรู้แล้วสรุปคือมึงอะเกิดมาเป็นปลาไหล อีดอกไหลลื่นเชีย <laughs> ไปได้ตลอด <laughs> อันนู้นไม่ได้ไปอันนี้อันนี้ไม่ได้ไปอันนู้น <laughs> อ้าวจริงหรือเปล่าล่ะอ่ะดูมันสิมันไหลไปได้ของมันเรื่อยอ่ะพอมันอันนี้มันโดนจับได้ไล่ทัดมันไปอีกทางนึงละ เออ อะไรหาหาทุเรียนมาแล้ว อยากขายทุเรียนแล้ว ที่ดีมากขายมาปีที่สามแล้วปีนี้แบบ ชื่นใจชื่นใจลูกค้าแบบอุดหนุนเยอะมากค่ะทุเรียน ทุกคนแบบยังเชื่อมั่นว่าเอออยากกินทุเรียนแพรรี่ เดี๋ยวมีไลฟ์อีกช่วงเย็นนะคะทุเรียนเข้าช่วงเย็นก็น่าจะได้ไลฟ์ประมาณสองสามทุ่มนะคะใครว่างงาน ใครว่างงานสองสามทุ่มก็ รอเลย อืม ไม่ใช่สวนของดิฉันค่ะดิฉันไม่มีสวน อันนี้คัดมาเป็นทุเรียนคัดค่ะไม่ใช่เป็นทุเรียนขายยกสวน ทุเรียนคัดเกรด ทุเรียนคัดเกรดอืม ทุเรียนเคสคัดเกรด ขอลูกสวยๆห้าลูกเดี๋ยวไปรอสั่งซื้อนะคะ ไปรอซื้อนะคะ ชอบคิ้วเลิศขอบคุณค่ะ ปากนิดจมูกหน่อยพอนะคะ เป็นคนปากนิดจมูกหน่อยค่ะ <laughs> เป็นคนปากนิดจมูกหน่อยแต่พอใจกับหน้าตัวเองละพอละอืม อืม ตอนนี้มันไม่เชื่อมจิตอีกแล้วมันจะบอกว่าจูนจิตอะไรของมันอีกแล้วนะมันเปลี่ยนคำใหม่อีกแล้วนะ มันเปลี่ยนจากคำว่าเชื่อมจิตแล้วนะมันไม่เชื่อมจิตแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นจูนอะไรวะจูนคลื่นเหรอมันใช้คำใหม่แล้วนี่เห็นไหม <laughs> มันมีคำใหม่แล้วนะมันบอกไม่เชื่อมจิตแล้ว <laughs> มันไปมันมีศัพท์ใหม่ของมันแล้วเออมันมีจูนคลื่นจูนอะไรของมันไปแล้ว <laughs> <laughs> สรรหาคำปกรณ์หัวเราะทำไมไลฟ์อยู่ยังไม่ส่ง จะไม่ให้ส่งเงินตอนนี้อะไร ตอนจะให้ก็ไม่เอาตอนนี้จะมาให้ส่งเงินไม่ให้หรอก ยืมไปจ่ายค่าปูนหมดแล้วสามหมื่นนั่น <laughs> ไม่มีแล้วเงินทองร้อนก็ร้อนอย่ามาขอเงินตอนนี้เงินผัวก็เท่ากับเงินเมีย จะมาเอาอะไรเงินเมียก็เท่ากับเงินผัวอืม <laughs> มีเงินก็ไปเปย์เพื่อนหมด ทำงานได้เงินได้อะไรมาก็ไปเปย์เพื่อนเปย์อะไรหมด รู้จักเก็บจักออม <laughs> เออ อย่าใจร้อนตามอากาศเด้อ เด้อ เด้อ เออ มีเมียเป็นอดีตพระก็ต้องฟังเทศน์ฉ่ำ <laughs> นะคะ เออจบ <laughs> โอ้ย ไฟจะมากี่โมงเนี่ย อืม ไฟจะมากี่โมงจ้า สวัสดีค่ะแพรรี่สวัสดีจ้า ไฟดับเหรอใช่ค่ะไฟดับ แล้วมาดับช่วงเนี้ยคิดดูสิ แล้วมาดับช่วงเนี้ยช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยดีนะไฟไอ้แบตโทรศัพท์มันมีไม่งั้นแล้วก็ยุ่งเลย ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้คุยแล้วเนี่ยสามโมงกว่าแล้ว เออร้อนมากร้อนไม่เท่าไหร่แต่ถ้ายังมีไฟฟ้าเออเปิดพัดลมเปิดอะไร มันก็ยังพออยู่ได้ อันนี้แบบ แต่หน้าบ้านเย็น